จากเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ถือว่าเป็นความคึกคักของพี่น้องประชาชน มาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะ นั่นก็คือเรื่องของพรบนะคะ สมรสเท่าเทียมค่ะ ตอนนี้นะคะมีการออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าจะมีผลบังคับใช้นะคะ ในวันที่ 22 มกราคม 2568 ค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะ การร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับนี้ เพื่อให้บุคคลสองคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตาม สามารถที่จะทำการหมั้นและก็สมรสได้ จากกฎหมายสมรสปัจจุบันนะคะ ที่การหมั้นเขาใช้คำว่าการหมั้นเนี่ยคือเป็นฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง โดยเขามีการแก้ไขค่ะว่าเป็นผู้หมั้นกับผู้รับหมั้น เขาตรงนี้เขามีการเปิดกว้าง หรือว่าการใช้เพศนะคะ จากคำว่าชายหรือหญิง เขาแก้ไขเป็นบุคคลทั้งสองฝ่าย และสถานะนะคะ หลังจากการจดทะเบียนสมรสจากคำว่าสามีภริยา หรือคู่สมรสนี่เอง เขาแก้ไขเป็นว่าคู่สมรสนะคะ โดยรวมทั้งการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติอื่นๆ ซึ่งจะทำให้บุคคลนั้นค่ะมีสิทธิแล้วก็หน้าที่สถานะทางครอบครัว เท่าเทียมกับคู่สมรสที่เป็นเพศชายและเพศหญิง นอกจากนี้ค่ะเขาก็ยังมีการปรับอายุขั้นต่ำในเรื่องนี้กันด้วย โดยการหมั้นนะคะกับการสมรสเนี่ยจากอายุ 17 ปี เขาปรับนะคะเป็นอายุ 18 ปี และคนไทยเองก็สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติได้ โดยใช้กฎหมายไทยนั่นเอง รวมทั้งค่ะสามารถรับบุตรบุญธรรมร่วมกันได้ แล้วก็สามารถที่จะเรียกค่าทดแทน แล้วก็เหตุฟ้องหย่าได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับกฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้นะครับเมื่อพ้น 120 วัน นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา นั่นก็หมายความว่าหากมีผู้ประสงค์จะจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายใหม่ จะยังไม่สามารถทำได้ทันที ระหว่างที่กฎหมายนะครับเพิ่งประกาศใช้ต้องรอให้พ้น 120 วัน หรือว่าตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2568 เป็นต้นไป จึงจะสามารถไปจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายแพ่งใหม่ที่รับรองสิทธิสมรสเท่าเทียมนั่นเอง ซึ่งขณะเดียวกันนะครับทางรัฐบาลก็ได้มีการมอบหมายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ให้ทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะรายละเอียดกฎหมายที่ผูกพันทั้งอาญาและแพ่ง เพื่อให้ประชาชนครับได้เข้าใจถึงสิทธิ์ต่างๆ ทั้งสิทธิการจัดการทรัพย์สินของคู่สมรส สิทธิการรับบุตรบุญธรรม หรือว่าสิทธิการลงนามยินยอมให้รักษาพยาบาลอีกฝ่ายเป็นต้นครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ อยากไปรู้เรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพรบที่มีการแก้ไขแล้วนะคะ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะคะ อ่านได้จากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ซึ่งมีเนื้อหาทั้งหมด 21 หน้านะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 64 มาตราด้วยกัน ซึ่งถือว่ากฎหมายตัวนี้ออกมารองรับ แล้วก็ให้ทำให้ความเท่าเทียมไทยในเรื่องของการแต่งงานการสมรสต่างๆ ของทุกเพศนะคะ เป็นความเท่าเทียมที่มีความเสมอภาค ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนั่นเองค่ะ
ครับก็เป็น 2 ข่าวแรกเกี่ยวกับเรื่องของการน่ายินดี
ใจฟู
ของกับพี่น้องประชาชนคนไทยเรา
ใช่